ผมมีไพ่อยู่สำรับหนึ่งนะครับ ไพ่นี้เป็นไพ่สูตรนะครับเป็นไพ่สูตรเพราะฉะนั้นจำสูตรให้ได้เลยนะครับแล้วก็จำวิธีเล่นให้ได้นะครับมันเป็นสูตรเพราะจำสูตรได้แล้วเราจะเล่นอะไรอะไรไงก็ได้นะครับ ก็ ไพ่ก็ กรีดได้นะครับกรีดได้
สนับสนุนโดย
กรีดได้
น้ำนมถั่วเหลือง
สับได้นะสับได้
นิสสันอเมร่า
สับได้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 เลยโอเค ใบนี้นี่เอาไว้ตรงไหนไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค ตอนนี้เรามาตัดไพ่ออกเป็น2 3กอง นี่3กองเท่าๆกันโอเค อ่ะ นะ จากนั้นก็เปิดให้มาดู
ทำไมต้องให้พ่อเล็กเป็นคนพาไปถวายตัว
โอเคอันนี้9ใช่ไหมก็นับลงกองนี้นะนับลงไป9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ที่เหลือเอาไปใส่อันนี้กองนี้ใบหนึ่งกองนี้ใบหนึ่งนะโอเคแล้วที่เหลือเอาไว้ในนี้เลยเอานับกองนี้กองนี้มี6ใบก็นับลงไป6 1 2 3 4 5 6ก็มาใส่กองนี้ใบหนึ่งเอามาใส่กองนี้ใบหนึ่งที่เหลือก็เอาไว้กองของมันโอเค โอเค อันนี้ มี5เราก็นับลงไป5 1 2 3 4 5แล้วก็เอาใส่นี้ใบหนึ่งเอาใส่นี้ใบหนึ่งที่เหลือทั้งหมดก็วางไว้ตรงนี้ ดูนะ จำได้ไหมนี่ใบนี้นะผมทำนายไว้ มันคือ king นะครับ king king แล้วมาดู3ใบนี้ นี่ก็ king นี่ก็ king และนี่ก็ king มันตรงกับ คำทำนายผมด้วยนะทั้งสับทั้งกรีดทั้งอะไรอะไรนะทั้งมานับนี่มันตรงกันได้ยังไง โอเค อ่ะ สอนนะสอนวิธี setting นะครับมันมี setting นะครับ อันนี้ เราเอา5นี่มานะครับแล้วก็ตามด้วย3ใบ ตามด้วย3ใบ อะไรก็ได้นะครับ
ใครนะคะที่เป็นคน
โอเค ตามด้วย3ใบแล้วก็ เอา king นะครับ king 3ใบ คิง3ใบวางไว้ข้างบนนี้ นะครับคิงตัวนี้เอาไว้ตรงไหนก็ได้ในกองนี้นะครับ เอาไว้ตรงไหนก็ได้ นะจำได้นะ ดูนะ1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4ใบที่5ก็เป็นคิง6 7 5 6 7 8นะครับ6 7โอเค อย่างนี้นะโอเค แล้วคิงตัวหนึ่งก็อยู่ข้างในนี้แล้ว ตอนนี้เราบอกว่าเราจะกรีดก็ได้นี่สมมติเราไปแล้วผมจะเล่นไพ่ให้ดูนะครับมีกรีดให้ดู กรีดให้ดูกรีดแล้วก็ปล่อยไปลงไปนะครับเราก็ปล่อย เราปล่อยเราอย่าให้มันถึงตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวจะให้ทำอะไร
โอเค เราจะสับ ถ้าเราสับแบบนี้ overhand shuffle นะครับโอเคเราสับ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 ไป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 ปั๊บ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 เราไว้ข้างหลังนะเพราะนั้นมันจะอยู่เหมือนเดิมเลยโอเค ตอนนี้เราจะตัดไป3กอง อ๋อไม่ใช่เราเอานี้ก่อนเรานี้ก่อนนี่เราจะทำนายตัวนี้ไว้ก่อนนะ ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้นะโอเคตรงนี้ไว้หน้าทางก่อนเราจะตัดให้เป็น3กอง1 2 3โอเคนี่3กองเลย โอเคนี่ ตอนนี้เราเปิดข้างบนนี้ออกมาให้ดู นะครับ อันนี้8เราก็นับลงไป8แล้วนะตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย1 2 3 4 5 6 7 8พอ8เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเอามาไว้อันนี้อันหนึ่ง เอาไว้ใบกองนี้ใบหนึ่งที่เหลือนี้เอากลับไปที่กองมัน อันนี้9เราก็นับลงไป9 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็เอามาใส่กองนี้ใบหนึ่งใส่กองนี้ใบหนึ่งที่เหลือเอาไว้ที่กองของเขา กองมันโอเคอันนี้5นะครับเราก็นับลงไป5 1 2 3 4 5แล้วก็เอาไว้กองนี้ใบหนึ่งเอาไว้กองนี้ใบหนึ่งที่เหลือเอาไว้ทั้งหมด ไว้กองนี้เลย ไพ่ที่ผมทำนายไว้คืออะไร7 king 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 ใช่ไหม แล้วมาดูว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น king ด้วย นั่น
ขนาดนั้นเชียว
นั่น นั่น โอเคจำได้นะจำได้นะจำได้ ถ้าจำสูตรได้เล่นได้เลยโอเคถ้าจำยังจำไม่ได้ คอมเมนต์มา เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ให้